ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire PUBG Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง VIP Server และ ID Pass เรทสูงถึง 7.5 แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ map Friday Night Blox เนี่ยก็มีอัปเดตใหม่เข้ามา ก็เป็นอัปเดตของคริสต์มาสนะ ก็เพิ่มเพลงใหม่เข้ามานั่นแหละ หลังจากที่ผมดูท่าตัวละครไปสักพักนึงเนี่ย ก็รู้สึกว่าไม่มีท่าไหนที่มันเข้ากับ mod ที่เขาเพิ่มเข้ามาเลย หรือว่าเขาไม่ได้เพิ่มท่าตัวละครมาวะ อาจจะเพิ่มแค่ mod อย่างเดียว ไม่มีท่าเต้นนะ แล้วก็ตอนผมเข้าเกมมาเนี่ย รู้สึกว่าเขาลบท่าแฮงออกด้วยนะ ท่าแฮงอะไม่รู้ว่าเขาลบทำไมเนาะอาจจะมีเหตุผลของเขาแหละอ่ะสำหรับเพลงที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีอยู่ 3-4 เพลงด้วยกัน ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเพลงของ Funny Mod ก่อนแล้วก็เพลงแรกเลย Funny Girl นะครับไปเอาไปวันนี้ผมจะสู้กับพี่ออมเว้ยโอ้ my god girlfriend girlfriend ทำไมท่ามันอ๋อโอ้ girlfriend หิวข้าวก็ไม่บอกผมกดคีย์บอร์ดดังมากตอนเนี้ยผมบอกเลย No ทำไมผมรู้สึกว่าเห็นหน้า girlfriend แล้วรู้สึก ยิ่งเห็นแล้วยิ่งท้อ โอ้มาแล้วกลับหน้าเดิม มาอีกแล้ว โอ้หมุนแล้วหมุนหมุนหมุน บร มันคือมอดอีหยังวะ <laughs> โอ้ไม่จริงผมชนะพี่ออมด้วยแหละ
3, 2, 1, go!
What <laughs> Undertale Bro โอ้แสบตา อย่ายืดอย่างนั้นผมมองไม่เห็น ตัวยืด ผมมองไม่เห็นอะ มองไม่เห็นมองไม่เห็น อย่าโยกอย่างนั้นขอร้อง โหโคตรรกอะ <laughs> นี่เกม Undertale หรือเกม Friday Night ครับ พยายามอยู่ให้มันแบบกดได้เพราะว่าผมตาลายมากตอนนี้ ขอร้องอย่าหมุนไปมา มองไม่เห็นแล้ว อันนี้เป็น mod ของ AWS Girlfriend นะ แต่งงมันมี ตัวนี้ได้ไงวะ ไอ้นี่มันแม่ของแอสเตียล อ๋อ มองไม่เห็นมองไม่เห็นผมมองไม่เห็น ทำไมมุมเนี่ย โอ้ เดี๋ยว เฮ้ยอะไรอ่ะมีระบบอะไรด้วยอ่ะบรอ มีระบบหัวใจด้วยเหรอ ผมจะสู้บอทไม่ได้ก็ไม่ค่อยแปลกนะเพราะว่าผมปรับอินเซนต์เลยเพราะว่าบอทมันกดออซิกเลยครับ ไม่จริงเพลง4 นาที มีหัวใจด้วย โอ้ โอ้ my god ผมเก่งเลยเมื่อกี้ เพลงแม่งโคตรยุติธรรม ถ้ากดได้ก็ได้แต้มเยอะนะ <laughs> โอ้โย เหนื่อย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  ดูบอทดีบอทออซิกอะ เฮ้ยเอาวะ นะนะนะ อีก1 นาทีนั้น โอ้ my god พี่ออมเก่งมากเลยครับ พี่ออมเปิดโปรแน่ๆพี่ออมเล่นเก่งเกิน ดูดิออซิกเลยเกินไป เดี๋ยว ผมยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย <laughs> ขอเล่นบ้างดิอย่าไรจัง ไม่ใช่แบบมีตอนแถมอันนี้ไม่เอานะโกรธโกรธมาก <laughs> ไม่มีว่ะเอ้าเงียบกิ๊บเลยเอ้า นะประมาณนี้ละกันเนาะก็เล่นให้ดูนิดหน่อยนะฮะก็สำหรับอัปเดตนะครับก็ทางเกมเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าอันไหนอัปเดตไว้ข้างหน้าเลยก็ใครที่อยากเล่นลิงก์ map ก็จะอยู่ใต้คลิปนะฮะ
Thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. Thank you. Thank you.
For everything and all of you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.